แล้วอันนั้นลูกใครคะเนี่ย
ลูกพี่เองค่ะ
อ๋อลูกพี่เอง
หรือว่าลูกแม่ไหมคะ
อ๋อแม่อ๋อแม่เอาตีเป็นแม่นะฮะเล่าให้ฟังหน่อยไหมฮะมีปัญหาอะไร
แม่ คือที่เห็นในรูปนะคะเห็นแล้วหนังตาจะตกใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ตาไม่มีชั้นใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบเหมือนหลายชั้น
อืมครับ
แล้วก็หนังตาตก
อื
ค่ะ แล้วก็ดูแก่มากเลย
ม ครับ
ค่ะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ ค่ะแล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้ทำตายกระดับตานะคะแล้วก็ทำ facelock ข้างบนให้ด้วย
อื มครับ
ค่ะก็เลยดูเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
เปลี่ยนไปมากเห็นบอกทำแบบวิธีพิเศษด้วย
ใช่ค่ะทำแบบวิธีพิเศษนวัตกรรมใหม่
ครับ
ไม่มีไหมนะคะไม่มี
ไม่มีไหม
ใช่ค่ะคือว่าแบบซ่อนไหมข้างในไม่มีรอยแผลเป็น
อื
ไม่มีรอยแผลแล้วก็ไม่ต้องตัดไหมค่ะ
ม ไม่ต้องตัดใหม่ด้วยคือวันนั้นเนี่ยทำเสร็จก็คือกลับได้เลย
ใช่ค่ะทำเสร็จตอนเกือบตี 2นะคะแล้วก็ตอนเช้า
เกือบตีสอง
ไฟล์ประมาณ เที่ยงอะค่ะเกือบเที่ยง
อืม ครับ
ก็กลับ
กลับเลย
ถึงกัมพูชาเลยค่ะ
ถึงกัมพูชาเลยแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะคะแล้วก็ดูหน้าตัวเองตอนนี้แค่5วันค่ะจากที่ทำมาวันนี้
อืม
วันที่ทำวันพุธคืนวันพุธใช่ไหมคะวันนี้ก็วันจันทร์ก็แค่5วันเองแต่ว่าไม่บวมนะคะ
อืมไม่บวมไม่ช้ำ
ไม่บวมไม่ช้ำค่ะแปะ มาตอนแรกคิดว่าน่าจะต้องบวมแบบ แล้วก็ช้ำมากแต่ไม่มีเลยค่ะสวย
อืม ครับ
สวยมาก
ศูนย์ สวยสวยมากครับแล้ว
ดีใจค่ะ
คนที่นู่น
คนที่นู้นก็ตกใจเขาก็แปลกไปทำอะไรมาทำไมอย่างนี้เขาก็คิดว่าแบบ
ต้องว่าไงบ้าง
เราไปแบบ ทำไมหน้าเปลี่ยนจังเธอไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อื มแล้วเราบอกเขาไปว่าไงครับ
ก็บอกตามที่บอกไปเมื่อกี้อะค่ะ
เออ
ก็แนะนำเพื่อนเพื่อนบางคนเขาก็ดูเห็นเลยรีวิวเขาก็โทรมาถาม
เอาโทรมาทำ
เป็นเธอหรือเปล่าสุอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาตามนั้นเลยค่ะว่า
อืม
เราจริง
อ๋อโอ้ดูมีความสุขเลย
ๆใช่ค่ะมีความสุขมาก
แล้วพอคนทักมาอย่างเงี้ยเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจนะฮะ
ดีใจ ก็ แล้วก็แนะนำเพื่อนไปก็หลายคนเหมือนกันค่ะบอกว่า
อืม
นี่ถ้าอยาก หน้าเด็กเหมือนเรานะต้องมาที่นี่นะคะที่เรา
ขอดูแผลหน่อยได้ไหมฮะที่ไม่มีไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะแล้วก็
ด้านข้างด้านข้างเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้โหแผลดีมาก
ค่ะแค่5วันเองอะค่ะ
แค่5 วันเอง อืม
เนี่ยค่ะเอง
นะอีกข้างหนึ่ง โอ้โห สุดยอด นะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่สุนะครับ
ขอบคุณค่ะ